สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆมาเจอกับครูน้องกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องของคำคล้องจองสองพยางค์นะคะ จากที่เราได้เรียนกันไปแล้วว่าคำคล้องจองก็คือคำที่ผสมด้วยสระเดียวกัน แล้วก็สะกดด้วยมาตราแม่เดียวกัน นั่นจึงเป็นคำที่คล้องจองกันนะคะ วันนี้เรามาดูซิว่าคำคล้องจองสองพยางค์มีลักษณะเป็นยังไง ไปดูเลยค่ะ คำคล้องจองสองพยางค์นะคะ ก็คือคำที่ คำสุดท้ายของกลุ่มคำที่หนึ่งคล้องจองกับคำที่หนึ่งของกลุ่มคำถัดไปนะคะ อย่างเช่นคำว่า อ่า เด็กๆลองดูตัวอย่างที่หน้าจอไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ คำว่าข้าวยากหมากแพง เด็กๆเห็นไหมคะ คำสุดท้ายของกลุ่มคำที่หนึ่งก็คือคำว่าข้าวยาก คำสุดท้ายคือคำว่ายาก คล้องจองกับคำที่หนึ่งของกลุ่มคำถัดไป นั่นก็คือคำว่าหมากแพง คำว่ายากจึงคล้องจองกับคำว่าหมากนะคะ เพราะว่าผสมด้วยสระเดียวกัน แล้วก็สะกดด้วยมาตราแม่เดียวกันนะคะ อ้าว ดูตัวอย่างคำที่สองค่ะ กินแหนงแคลงใจ อ่า สังเกตไหมคะ คำว่าแหนงเป็นคำสุดท้าย คำว่าแคลงก็เป็นคำแรกของกลุ่มคำถัดไป คำว่าแหนงจึงคล้องจองกับคำว่าแคลงนั่นเองนะคะเด็กๆ อ้าว ต่อไปค่ะ ต่อไปอย่างเช่นคำว่า อาหารจานข้าว คำสุดท้ายก็คือคำว่าหาร คล้องจองกับคำแรกก็คือคำว่าจานนะคะ คำว่าหารถึงแม้ว่าเราเรือสะกด แต่เวลาเราเขียนคำอ่าน เราก็จะเขียนด้วยมาตราอ่านด้วยมาตราแม่กลนะคะ คำนี้จึงคล้องจองกันนะคะเด็กๆ อ้าว ต่อไปคือคำว่า เคืองโกรธ โจทย์เลขนะคะ อ้าว คำนี้คำว่าโกรธเป็นคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว ซึ่งเราเรียกว่าคำควบกล้ำนะคะ แต่คำคำคล้องจองเราจะไม่สังเกตพยัญชนะต้น ไม่สังเกตวรรณยุกต์นะคะ เราจะสังเกตสระและตัวสะกดเท่านั้นค่ะ เหมือนคำว่าโกรธ คล้องจองกับคำว่าโจทย์นะคะ ถึงแม้จะมียอยักษ์การัน แต่เราจะไม่ออกเสียงนะคะ อ่า คำสุดท้ายอย่าลืมนะคะเด็กๆ คำคล้องจองสองพยางค์ คำสุดท้ายของกลุ่มคำแรกจะต้องคล้องจองกับคำที่หนึ่งของกลุ่มคำถัดไปนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ อย่างเช่นครูยกตัวอย่างคำว่าอาเจียน อ่า คำว่าอาเจียน จอเอียรอเจียน สะกดด้วยมาตราแม่กลนะคะ เวลาเราเขียนคำอ่านเราจะเขียนด้วยนอหนูนะคะ คำนี้จึงสะกดด้วยมาตราแม่กลนั่นเองค่ะ อ่ะ เรามาดูสิคะว่าคำว่าอาเจียนสามารถคล้องจองกับคำว่าอะไรได้บ้างนะ อ่าเด็กๆดูตามคุณครูไปเลยนะคะ อาเจียนคล้องจองกับคำว่าเขียนอ่านอ่าเห็นไหมคะอาเจียนเขียนอ่าน อาเจียนเวียนวน อาเจียนเสี้ยนตำ อาเจียนเปลี่ยนแปลง อาเจียนเรียนรู้เห็นไหมคะเด็กๆคำสุดท้ายจะต้องคล้องจองกับคำที่หนึ่งนะคะเด็กๆอ้าวต่อไปค่ะทีนี้เราไปดูซิถ้าเป็นคำคล้องจองสองพยางค์ที่เป็นหลายๆคำมาต่อกันอ่า อากาศ วาดภาพกราบไหว้อ้าวเด็กๆสังเกตดูซิสังเกตกลุ่มคำที่หนึ่งก่อนก็คือคำว่าอากาศ อ่าพยางค์สุดท้ายก็คือคำว่ากาศคล้องจองกับคำว่าวาดนะคะคำสุดท้ายคล้องจองกับคำแรกจำไว้นะคะเด็กๆคำสุดท้ายคล้องจองกับคำแรกนะคะอากาศกาศคล้องจองกับคำว่าวาดภาพคล้องจองกับคำว่ากราบนะคะเห็นไหมคะตามแผนผังที่คุณครูเขียนไว้ให้นะคะอ้าวคำต่อไปคือคำว่าประโยชน์โกรธแค้นแสนดีอ่าดูซิคำว่าอะไรคล้องจองกับคำว่าอะไรบ้างนะ คำว่าโยดคล้องจองกับคำว่าโกรธคำว่าแค้นคล้องจองกับคำว่าแสนนะคะต่อไปคือข้าวแดงแกงร้อนช้อนกลางนะคะดูซิว่ามีคำว่าอะไรคล้องจองกับคำว่าอะไร ดูเลยค่ะคำว่าแดงคล้องจองกับคำว่าแกงคำว่าร้อนคล้องจองกับคำว่าช้อนนั่นเองนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะถ้าเป็นคำคล้องจองสองพยางค์จะต้องเป็นคำสุดท้ายคล้องจองกับคำที่หนึ่งคำสุดท้ายคล้องจองกับคำที่หนึ่งนะคะอ่าเช่นข้าวแดงแกงร้อนช้อนกลางถ้าเราจะต่อหลังจากคำที่ จากคำว่าช้อนกลางเราจะต่อว่ายังไงบ้างนะเด็กๆลองคิดดูสิคะ อ้าวอย่างเช่นคุณครูต่อคุณครูขอต่อว่า ช้อนกลางเสร็จแล้วก็ล้างมือกลางจะได้คล้องจองกับคำว่าล้างนั่นเองนะคะอ่าเรียนรู้กันไปแล้วทีนี้เรามาทบทวนกันดูหน่อยซิว่าคำคล้องจองก็คือคำที่ประสมด้วยสระเดียวกันแล้วก็สะกดด้วยมาตราเดียวกันนะคะแต่ถ้าเป็นคำคล้องจองสองพยางค์คำสุดท้ายของกลุ่มคำที่หนึ่งจะต้องคล้องจองกับคำที่คำที่หนึ่งของกลุ่มคำถัดไปเหมือนกับแผนผังที่คุณครูเขียนไว้เป็นแผนผังดอกไม้เห็นไหมคะเด็กๆมีดอกไม้กลุ่มแรกมีดอกไม้สองดอกกลุ่มที่สองมีดอกไม้สองดอกคำสุดท้ายของกลุ่มที่หนึ่งคล้องจองกับกลุ่มที่หนึ่งของกลุ่มคำถัดไปนั่นเองค่ะเด็กๆอ้าวเรียนจบบทเรียนกันไปแล้วทีนี้เรามาลอง ทำดูหนูทำได้กันนะคะ อ้าว ลองทำดูหนูทำได้วันนี้ คุณครูก็จะให้เด็กๆลองเขียนคำคล้องจองดูนะคะ เป็นคำคล้องจองสองพยางค์ อ่า เรียงต่อกัน คุณครูขอยกตัวอย่างคำว่า ขนม นมเนย เตยหอม สังเกตซิ มีคำว่าอะไรคล้องจองกับคำว่าอะไรนะ อ่า มีคำว่านม คล้องจองกับคำว่านม มีคำว่าเนย คล้องจองกับคำว่าเตย เด็กๆลองทำดูนะคะ ถ้าเด็กๆทำได้แล้ว อย่าลืมส่งมาอวดให้คุณครูชื่นชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย